ล่าสุด อนาคตใหม่ซัดหมอวรงค์ดูถูกประชาชน ชี้ประเทศไม่ต้องการนักการเมืองแบบนี้ อนาคตใหม่ซัดหมอวรงค์ไม่สร้างสรรค์ ดูถูกประชาชน หลังโพสต์คนรุ่นใหม่ ถูกชักจูงให้เลือกพรรคคนรุ่นใหม่ บอกประเทศไทยไม่ต้องการนักการเมืองแบบนี้ เมื่อวันที่ 15 เมษายน ปีพ.ศ. 2562 นางสาวพรรณิการ์ วานิช โฆษกพรรคอนาคตใหม่ ได้กล่าวถึงกรณีนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม อดีตสส.พิษณุโลก พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า การที่คนรุ่นใหม่ชักชวนพ่อแม่ผู้สูงอายุไปเลือกพรรคคนรุ่นใหม่ ทั้งที่ไม่รู้จัก จนทำให้เกิดกระแสคล้อยตาม อาจทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย จึงต้องดูแลลูกหลานไม่ให้ถูกชักจูงว่าเป็นสิทธิของนายแพทย์วรงค์ที่จะพูด และเป็นสิทธิของประชาชนที่จะตัดสินนายแพทย์วรงค์ว่าทัศนคติแบบนี้สร้างสรรค์หรือไม่ การที่บอกว่าใครชักจูงให้คล้อยตาม เป็นการดูถูกวิจารณญาณและดูถูกเสียงของประชาชน และยังไม่ได้เป็นข้อวิจารณ์ที่นำไปสู่สิ่งที่สร้างสรรค์ใดๆ ประเทศผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว มองไปข้างหน้าดีกว่า อย่ามานั่งวิเคราะห์วิจารณ์สิ่งที่ผ่านไปแล้ว โดยไม่สร้างสรรค์ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ประเทศไทยคงไม่ต้องการนักการเมืองแบบนี้ นางสาวพรรณิการ์กล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้หมอวรงค์ได้โพสต์หลังแพ้ยับคาบ้าน ชี้คนรุ่นเราต้องชี้แนะคนรุ่นใหม่ ดูแลไม่ให้ถูกชักจูง เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ เขต 1 จังหวัดพิษณุโลก ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า วันสงกรานต์ปีนี้ผมยังคงลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่ป้าน้าอาเหมือนเดิม ในหลายๆพื้นที่เจอผู้คนหลากหลายมาก ในทุกพื้นที่ส่วนใหญ่ยังพูดถึงผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา มีบางสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือ ทุกคนพูดถึงกระแสคนรุ่นใหม่ที่ชักชวนพ่อแม่ผู้สูงอายุไปเลือกพรรคคนรุ่นใหม่ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จัก แต่เพราะกระแสคนรุ่นใหม่ทำให้คล้อยตามกันไป และหลังเลือกตั้งได้เห็นโอกาสแห่งความวุ่นวายของประเทศ หลายๆท่านพูดว่าต่อไปนี้พวกเราต้องมีสติ คนรุ่นพวกเราต้องมีสติ คนรุ่นพวกเราต้องชี้แนะคนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลาน คนรุ่นพวกเราต้องดูแลลูกหลานไม่ให้ถูกชักจูง ผมก็เลยสำทับไปว่าครั้งนี้ก็ดีนะที่คนรุ่นพวกเราจะได้มีบทเรียน คนรุ่นพวกเราต้องช่วยกันเป็นหลักไม่คล้อยตาม คนรุ่นพวกเราต้องช่วยกันปกป้องสถาบันหลักของชาติ ที่สำคัญอีกไม่กี่ปี คนรุ่นพวกเราก็จะเป็นคนรุ่นชรา ส่วนคนรุ่นใหม่ก็จะมาเป็นคนรุ่นพวกเรา พวกเราจึงต้องส่งไม้ต่อเป็นทอดๆให้กันและกันปิยบุตรมาแน่ ยันพบปอท. 17 เมษายนนี้ คดีหมิ่นศาล พรบ.คอม จับตาทูตสังเกตการณ์ เมื่อวันที่ 14 เมษายน ปีพ.ศ. 2562 นางสาวพรรณิการ์ วานิช โฆษกพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกระแสข่าวว่า นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ จะไม่เดินทางไปพบตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ตามหมายเรียก ในคดีแถลงการยุบพรรคไทยรักษาชาติ ว่านายปิยบุตรซึ่งเดินทางไปต่างประเทศจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 16 เมษายนนี้ และจะเข้าพบตำรวจปอท.ในเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 17 เมษายนอย่างแน่นอน โดยนายปิยบุตรถูกดำเนินคดีใน 2 ข้อหาคือ 1. ดูหมิ่นศาล และ 2. นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเบื้องต้นมีตัวแทนทูตของประเทศต่างๆ ประสานเพื่อเข้าสังเกตการณ์เช่นเดียวกับกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ที่ถูกดำเนินคดีมาตรา 116 นอกจากตัวแทนทูตแล้วทราบว่าจะมีกลุ่มนักวิชาการที่เคยทำงานร่วมกับนายปิยบุตรและลูกศิษย์ลูกหาของนายปิยบุตรที่จะเดินทางไปให้กำลังใจด้วย ซึ่งทางพรรคจะเข้าไปประสานเตรียมความเรียบร้อยของสถานที่ เพราะปอท.ไม่ได้มีที่โล่งกว้างเหมือนสน.ปทุมวัน ซึ่งพรรคจะแจ้งรายละเอียดให้ผู้ที่ต้องการไปให้กำลังใจนายปิยบุตรทราบต่อ ล่าสุดนายปิยบุตรได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า สงกรานต์ปีนี้ผมมาเที่ยวพักผ่อนกับภรรยา หลังจากทำงานหนักช่วงเลือกตั้งจนแทบไม่มีโอกาสได้พบกันเลย หลังวันหยุดยาวนี้ พร้อมกลับไปเดินหน้าต่อเพื่ออนาคตใหม่ทันที และวันที่ 17 เมษายนนี้เวลา 10 นาฬิกา ผมจะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก ซึ่งคสช.ได้กล่าวโทษไว้ที่บก.ปอท.ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแน่นอนครับ สุขสันต์วันสงกรานต์อีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปเยี่ยมครอบครัว หรือท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและปลอดภัย ขอส่งกำลังใจให้คนที่ยังต้องทำงานในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยนะครับ กระทรวงต่างประเทศเผย ธนาธรต้องขึ้นศาลทหาร ยันดำเนินการเป็นธรรมไร้อคติ เมื่อวันที่ 12 เมษายน กรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ ออกข่าวสารนิเทศลงวันที่ 11 เมษายน ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการขึ้นศาลทหารของผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ในช่วงต้นของรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ปี 2557 จนถึงวันที่ 12 กันยายน ปี 2559 ว่า 1. ประเทศไทยมีระบบศาลทหารมานานแล้ว เช่นเดียวกับอีกหลายประเทศในโลก เช่น อังกฤษ สหรัฐอเมริกา และนานาประเทศในทวีปยุโรป แม้การดำเนินการอาจมีความแตกต่างอยู่บ้าง ศาลทหารจึงมิใช่ศาลที่ตั้งขึ้นเพื่อมุ่งร้ายแก่บุคคล เป้าหมายเป็นพิเศษแต่อย่างใด ศาลทหารเป็นศาลที่อยู่ภายใต้ระบบศาลตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับฉบับปัจจุบันได้บัญญัติรับรองไว้ในหมวด 10 ว่าด้วยศาล โดยแบ่งประเภทเป็นศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และศาลทหาร ทั้งบัญญัติด้วยว่าการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีของศาลทหาร ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย และในพระปรมาภิไธย พระมหากษัตริย์ ทั้งต้องมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดี ตามรัฐธรรมนูญ และกฎหมายให้เป็นไปโดยรวดเร็ว เป็นธรรม และปราศจากอคติทั้งปวง ข้อที่ 2 ในการดำเนินคดีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในช่วงที่มีประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 37/2557 และ 38/2557 ให้การกระทำใดๆ ที่ขัดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตราต่างๆ รวมทั้งมาตรา 116 และฐานอื่นตามมาตรา 189 ให้ถือเป็นประเภทคดีที่ต้องขึ้นศาลทหาร ซึ่งต่อมาคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 55/2557 ลงวันที่ 12 กันยายน ปี 2557 ได้กำหนดให้การกระทำความผิดเหล่านี้โอนไปอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรม เว้นแต่เป็นการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นก่อนวันดังกล่าว ให้ยังคงอยู่ในอำนาจของศาลทหารต่อไป โดยผู้ต้องหาหรือจำเลยจะมีสิทธิ มีทนายความและมีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาต่อไปได้ เหมือนคดีในศาลยุติธรรมทั่วไป อย่างไรก็ตาม หากบุคคลใดที่ต้องคดีติดใจสงสัยในอำนาจศาล ก็ยังสามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการวินิจฉัย ชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ซึ่งมีประธานศาลฎีกาเป็นประธานได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 192 เพื่อขอให้พิจารณาคดีในศาลยุติธรรม 3. กรณีคดีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับพวกจำนวนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2558 เกิดก่อนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 55/2559 วันที่ 12 กันยายน ปี 2559 ด้วยข้อหากระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และฐานอื่นตามมาตรา 189 จึงเข้าหลักเกณฑ์ตามข้อ 2 ทั้งนี้การดำเนินคดีจะเป็นไปตามกฎหมายและหลักนิติธรรม โดยผู้ต้องหาหรือจำเลยล้วนมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาโดยเปิดเผย เป็นธรรม รวดเร็ว และปราศจากอคติทั้งปวงภายใต้ระบบกฎหมายของประเทศที่มีมาช้านาน และได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการเช่นเดียวกับในนานาอารยประเทศทั้งหลาย กระทรวงการต่างประเทศหมี่เงิบสหรัฐ EU เผยร่วมสังเกตการณ์ธนาธรเป็นหลักการทูตที่ทำกันทั่วโลก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังกระทรวงการต่างประเทศเชิญเอกอัครราชทูตและอุปทูตจากสถานเอกอัครราชทูตและสหภาพยุโรปรวม 11 แห่งมาพูดคุยกันในวันที่ 10-11 เมษายน เพื่อแสดงความห่วงกังวลเกี่ยวกับการปรากฏตัวของผู้แทนการทูตเหล่านี้ที่สถานีตำรวจนครบาล สน.ปทุมวัน เพื่อร่วมรับฟังการแจ้งข้อหาต่อนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าการกระทำดังกล่าวเกินเลยภารกิจทางการทูตและถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทย ทั้งยังละเมิดหลักปฏิบัติและพันธกรณีทางการทูตภายใต้อนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตนั้น ล่าสุดสำนักข่าว AP รายงานว่าคณะทูตานุทูต จากชาติตะวันตกได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของกระทรวงการต่างประเทศของไทย พร้อมกับยืนยันว่าสิ่งที่สถานทูตได้ดำเนินการไปถือเป็นแนวปฏิบัติทางการทูต จิลเลียน บอนนาโด โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐระบุว่านายปีเตอร์ เฮมอน อุปทูตสหรัฐได้ไปเข้าพบเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศตามคำเชิญของกระทรวง อย่างไรก็ดี สถานทูตสหรัฐได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมฟังการพิจารณาคดีในกรณีที่ได้รับความสนใจอย่างสูงทั่วโลก เพื่อรับประกันว่าการดำเนินคดีจะเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และเคารพหลักกฎหมาย การดำเนินการเช่นนี้ถือเป็นแนวปฏิบัติปกติในทางการทูต สหรัฐให้ความสนใจต่อกรณีดังกล่าวเช่นเดียวกับอีกหลายๆกรณี เราเข้าไปสังเกตการณ์ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ได้ข้อมูลปฐมภูมิในการดำเนินคดี จิลเลียนระบุผ่านแถลงการณ์ที่เผยแพร่ให้สื่อทางอีเมล ขณะที่ผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยออกแถลงการณ์ระบุในประเด็นเดียวกันว่า การสังเกตการไต่สวนหรือการดำเนินคดี เป็นการดำเนินการตามหลักปฏิบัติปกติทางการทูตที่ทำกันทั่วโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการยึดมั่น ต่อสิ่งที่ถือเป็นมาตรฐานสากล อาทิ สิทธิมนุษยชน และการดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมาย การดำเนินการดังกล่าวไม่ได้เป็นสิ่งที่จะบ่งชี้ว่ามีการแทรกแซงทางการเมือง หรือเป็นการให้การสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งเป็นการเฉพาะ แถลงการณ์ของ EU ระบุ นอกจากนี้ EU แสดงความขอบคุณต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่ให้ความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกให้กับการสังเกตการณ์ และยังเสนอที่จะบรรยายสรุปให้กับคณะผู้แทนทางการทูตอีกด้วย ส่วนทางด้านของอดีตสสประชาธิปัตย์เดือด จี้สอบทูต จุนจานคดีธนาธรซัดไร้ยางอาย ใครอยู่เบื้องหลัง นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ไทยต้องเด็ดขาด กรณีนักการทูตแทรกแซงกิจการภายในประเทศ กรณีที่มีคณะทูตจากประเทศตะวันตกหลายประเทศ ส่งผู้แทนเข้าร่วมฟังการสอบสวนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ต่อกรณีการกระทำความผิดอาญาตามกฎหมายอาญาของไทย ถึงห้องสืบสวนสอบสวนนั้นเป็นการกระทำที่ไม่อาจรับได้เลย ในฐานะประเทศเอกราช การกระทำของตัวแทนสำนักงานสถานทูตต่างประเทศเหล่านี้เป็นการกระทำที่ผิดวิสัย และผิดประเพณีทางการทูตอย่างร้ายแรง เพราะการกระทำความผิดที่นายธนาธรถูกกล่าวหานั้นคือ 1. เป็นการกระทำความผิดต่อกฎหมายอาญาของประเทศไทย 2. เป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ ซึ่งเป็นกิจการภายในของไทยอย่างแท้จริง โดยหลักการที่ได้รับการรับรองจากสหประชาชาติ และจรรยามารยาททางการทูตจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นโดยเด็ดขาด นายพีรพันธ์กล่าวต่อว่าการที่บรรดาคณะทูตหรือชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศเช่นนี้ จึงถือได้ว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอันเป็นกิจการภายในประเทศของไทยอย่างรุนแรงที่สุด ซึ่งบรรดานักการทูตเหล่านั้นย่อมตระหนักและทราบดีทั้งในฐานะนักการทูตมืออาชีพและโดยจรรยามารยาททางการเมืองระหว่างประเทศ ดังนั้นจึงเห็นว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยต้องตอบโต้การกระทำอันไม่สมควรและไม่เหมาะสมของบรรดานักการทูตเหล่านั้นอย่างรุนแรงกับการกระทำมากกว่าการเรียกมาชี้แจง เพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มคนต่างชาติที่มีตำแหน่งทางการทูตเหล่านี้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของเรา หลายครั้งแล้วที่นักการทูตกลุ่มนี้ไปปรากฏตัวเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้ ภาพมีปรากฏทั่วไป แต่ครั้งนี้เหิมเกริมถึงขนาดไปนั่งฟังการสอบสวน นับเป็นการกระทำที่รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง รัฐบาลไทยจึงต้องทำการสอบสวนให้ได้ความถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของการกระทำของบรรดาคณะทูตดังกล่าว ว่าเหตุใดนักการทูตเหล่านั้นจึงกล้ากระทำการที่ผิดจารีตประเพณีและมารยาททางการทูตที่ร้ายแรงเช่นนั้น ว่ามีใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่ รวบรวมพฤติกรรมที่สะสมมาในการเข้ามาจุนจ้านกิจการภายในอย่างไร้ยางอาย มีกรณีไหนบ้าง และประท้วงกลับไปยังผู้นำประเทศนั้นโดยทันที อีกด้านหนึ่งก็ต้องดำเนินการกับพวกชักศึกเข้าบ้าน เพราะเพียงกรณีนี้อย่างเดียวก็ส่อให้เห็นวิธีคิดแล้วว่าให้น้ำหนักกับผลประโยชน์ชาติกับผลประโยชน์ตัวเช่นไร นายพีรพันธ์กล่าว